ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลค์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลค์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ เป็นพระ หล่อรูปเหมือนนะผมหลวงพ่อเดิมนะผมเนี่ยวัดหนองโพนะผม อันนี้ออกที่วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะผม เนี่ยออกปี29นะผมเนี่ยรุ่น29นะครับ เนี่ย วัดออกวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะผมเนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะผม เนี่ยประกันแท้ทุกองค์นะผม เนี่ยหายากนะครับไม่ค่อยเห็นนะผมเนี่ย พี่น้องในใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับ สวยๆเลยนะผมนี่ครับ เนี่ยเป็นผิวนี่ครับน้ำทองอย่างนี้นะผมเนี่ยเป็นเนื้อทอง ฝาบาทนะผมนี่ครับ จะต่อโค้ดนี่ครับ29ตรงใต้ฐานนะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เป็นหล่อโบราณที่สวยนะผมนี่ครับ เนี่ยผิวก็จะเป็นเกล็ดอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ เป็น ผสมชนวนมวลสารเก่านะผมเนี่ยรูปหล่อเก่าของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะผม นี่ครับช่อชนวนมวลสารนะเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม แล้วก็แผ่นชนวนยัน108นะผม เนี่ยประกอบพิธีเททองหล่อ พิธีพุทธาภิเษกณอุโบสถวัดบางคลานนะผมเนี่ยจังหวัดพิจิตรนะผมในปี29นะผมโดยเกจิแห่งยุค อาจารย์ ที่มีชื่อเสียงมากมายนะผมนี่ครับร่วม มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ยครับหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อเปลืองนะผมเนี่ยครับ ไอฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ยหลวงพ่อเปลืองวัดบางคลานนะครับ ที่โด่งดังในยุคนั้นนะผมเนี่ยครับ ที่สร้างพระหลายรุ่นนะผมครับที่โด่งดังมีชื่อเสียงนะผม เนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่นะผมเนี่ยรุ่นนี้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับพี่น้าคนในใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ นี่กล้องก็จะมัวๆหน่อยนะครับ สะท้อนไฟนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ยรุ่น29นะผมเนี่ยออกปี29วัดบางคลานนะผมเนี่ย พี่น้าคนในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย ผสมชนวนมวลสารเก่านะครับ เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยบางเว็บเปิดแพงมากนะผมผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมพี่น้าคนในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย290 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นรูปล็อกเก็ตนะผมเนี่ยรูปถ่ายนะครับล็อกเก็ตของหลวงพ่อขอมนะผม อันนี้โชนะผมแห่งวัดไผ่ลงวัวนะผม เนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีนะผมเนี่ย อันนี้ก็ เป็นล็อกเก็ตกรอบอลูมิเนียมเก่านะผมเนี่ยเป็นรุ่นแรกนะผม เนี่ยกระไหลทองนะผมเนี่ยออกวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะผมเนี่ย ถือว่าเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะผมเนี่ยออกน่าจะประมาณปี1 กว่า 2 กว่านะผมเนี่ยครับหลวงพ่อขอมนะผม เนี่ยจะเป็นล็อกเก็ตกรอบอลูมิเนียมนะผมกระไหลทองนะผม อันนี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะผมเนี่ยผ่านการใช้มาก็มีการ นี่ครับ จางไปบ้างนะผมกระไหลทองนะผมเนี่ยด้านหลังก็เป็นยัน5นะผมนี่ครับ เนี่ยกระไหลทองก็หายไปบ้างนะครับตามกาลเวลานะผม เนี่ยนี่เดิมๆเลยนะผมนี่ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม นี่ครับ ออกประมาณน่าจะ ปี1 กว่า 2 กว่านะผมเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกของวัดไผ่ลงวัวนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ยท่านหลวงพ่อนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับล็อกเก็ตนี้ก็แบ่งปันที่230 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยว่าดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เนี่ยเป็นเหรียญกลมเล็กนะผมเนี่ยหลวงปู่แหวนนะผม เนี่ยหลังคุดนะผมหลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะผม เนี่ยออกปี20นะผม เนี่ยเหรียญยังสวยๆสภาพเดิมๆเลยนะผมเนี่ยครับพี่น้าคนนี้ใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเหรียญคมมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยดูเส้นผมเกศาหลวงพ่อนะผม เนี่ยหลวงปู่แหวนสุจินโนนะผม เนี่ยประกันแท้ทุกองค์นะผม พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลังก็เนี่ยเป็นพญาครุฑมหาอำนาจนะผมเนี่ยอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อปู่แหวนนะผม เนี่ยครับวันที่25 กุมภาพันธ์ปี20นะผม เนี่ยทันหลวงพ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยปี20ก็ หลวงปู่ก็แข็งแรงอยู่นะผมเนี่ยหลวงปู่แหวนนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่230 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงปู่แหวนท่านก็เป็นพระป่าสายกรรมฐานนะผมเนี่ย ลูกศิษย์สายกรรมฐานหลวงปู่มั่นนะผมเนี่ยภูริทันโตนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยปี20นะครับถือว่าปีลึกนะผม เนี่ย230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงเล็กนะผมเนี่ยของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะผมแห่งวัดบ้านไร่นะผม เนี่ยที่ระลึก สร้างพิพิธภัณฑ์นะผมเนี่ยหลวงพ่อคูณนะผม เนี่ยออกปี58นะผม อย่างนี้น่าจะทันหลวงพ่ออยู่นะผมเนี่ยครับ เป็นเม็ดแตงเล็กนะผมเนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยให้ลูกให้หลานแขวนได้นะผม เนี่ยหลวงพ่อรุนเนี่ยต่อโคดนะคมๆตรงนี้นะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นยันหลวงพ่อนะผมเนี่ยครับ สร้างพิพิธภัณฑ์นะผมเนี่ย หลวงพ่อคูณนะผมเนี่ยวัดบ้านไร่นะครับ เนี่ยปี58นะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม เนี่ยตรงนี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ย150 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนใจสายใครแค่ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม